คำอธิษฐานประจำวัน สาธุการแด่พระเจ้าพระบิดา คนชอบธรรมเปรมปรีในพระเจ้า และลี้ภัยอยู่ในพระองค์ ส่วนคนที่เที่ยงธรรมนั้น ในจิตใจก็อวดถึงพระราชกิจอันอัศจรรย์ของพระองค์ พระเจ้าทรงช่วยกู้ข้าพงหลาย โดยกิจการที่น่าครั่นคร้าม พระองค์ผู้ทรงเป็นความหวังของที่สุดปลายทั้งพวงของแผ่นดินโลก และผู้ที่อาศัยอยู่ในเขตแผ่นดินโลกไกลโพ้น ต่างเกรงกลัวต่อหมายสำคัญของพระองค์ พระองค์ทรงกระทำให้เช้าขึ้นและเย็นลง พระองค์ทรงสำแดงความรักที่มั่นคงของพระองค์อยู่เสมอ พร้อมด้วยพระเมตตาคุณอนุดมของพระองค์ พระเจ้าทรงประเสริฐยิ่งนักสรรเสริญพระเจ้า ข้าแต่พระเจ้า พระองค์ทรงลองใจข้าพงหลาย พระองค์ทรงทดลองข้าพงหลายทุกๆคนอย่างทดลองเงิน ขอบคุณพระเจ้าสำหรับทุกๆสถานการณ์ที่ข้าพงหลายกำลังเผชิญอยู่ ขอบคุณพระองค์ที่ทรงสอนข้าพงหลายผ่านพระคำของพระองค์ในพระคัมภีร์ เพื่อให้ทุกๆคนที่พระองค์ทรงเลือกสรรไว้นั้น ได้เข้าใจถึงพระประสงค์ของพระองค์ และเข้าถึงแผนงานอัศจรรย์ของพระองค์พระบิดาเจ้าข้า โอ้ข้าแต่พระเจ้า คริสเตียนฝ่ายวิญญาณทุกๆคนต่างทราบดีว่า ใครก็ตามที่การันตีตัวเองว่าไม่มีบาปเลย ผู้นั้นก็ลวงตนเอง และสัจจะไม่มีอยู่ในผู้นั้นเลยจริงๆ เหตุเพราะไม่มีผู้ชอบธรรมสักคนเดียวทั่วใต้ฟ้า ที่ทำแต่ความดี โดยไม่ทำบาปใดๆเลยต่อพระเจ้า ข้าแต่พระเจ้า ข้าพงหลายขอยอมรับว่า ยังมีความบกพร่องในฝ่ายวิญญาณ ยังมีผิดมีพลาดทั้งทางความคิด ทางคำพูด และทางการกระทำในแต่ละวัน จึงขอถ่อมใจลง สารภาพความผิดบาปทั้งสิ้นที่ได้ล่วงละเมิดต่อเบื้องพระพักตร์ของพระองค์ ขอพระองค์ทรงโปรดเมตตายกโทษให้อภัย และขอทรงคุ้มครองความคิดและจิตใจของพวกหลาย ให้รอดพ้นจากยุทธุบายของพญามารในแต่ละวันด้วยเถิดพระบิดาเจ้าข้า ข้าแต่พระเจ้า ข้าพงหลายขอปฏิญาณตนว่าจะตื่นขึ้นก่อนอรุณทุกๆวัน เพื่อแสวงหาความช่วยเหลือที่มาจากพระวจนะของพระองค์ และจะภาวนาพระคำของพระองค์ทั้งกลางวันและกลางคืน ตามพระบัญญัติตรัสสั่งของพระองค์ โอ้ข้าแต่พระเจ้า ขอพระวิญญาณบริสุทธิ์ทรงช่วย ให้ข้าพงหลายสามารถที่จะเอาชนะจิตใจตนเอง และขอพระองค์ทรงฝึกใจของข้าพงหลาย ให้แกร่งด้วยความรู้และความเข้าใจ ผ่านพระคำของพระองค์ เพื่อคริสเตียนไทยทุกๆคนทั้งใกล้และไกล ทั้งเด็กและผู้ใหญ่ จะเป็นคนงานที่ใช้การได้ เป็นตะเกียงที่ส่องสว่าง เป็นเกลือที่รักษาความเค็ม ข้าแต่พระเจ้า ขอการเจิมด้วยไฟจากองค์พระวิญญาณ หล่อหลอมจิตใจของข้าพงหลาย ให้เป็นหนึ่งเดียวกัน รักกัน ให้อภัยซึ่งกันและกัน ต่างก็เชื่อในส่วนที่ดีของคนอื่นอยู่เสมอ เพราะผู้เชื่อทุกๆคนเป็นอวัยวะในพระกายเดียวกัน ซึ่งทำงานตามความเหมาะสม ตามความประทานของแต่ละคน และตามชอบพระทัยของพระองค์พระบิดาเจ้าข้า ข้าพงหลายจึงอธิษฐานกราบทูลขอต่อพระองค์ ขอให้ทุกๆสิ่งเป็นไปตามน้ำพระทัยของพระองค์ ขอบคุณพระองค์ในพระนามองค์พระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน